สวัสดีค่ะ จะบอกว่ากดอัดไปแล้ว แต่งหน้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วอยู่ดีๆอ่ะ มันก็เด้งออกอ่ะ แล้วมันก็ไม่มีเซฟไว้ด้วยอ่ะ อะไรวะ คือแบบพูดไปตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่เป็นไร แต่งหน้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่มันยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเริ่มเล่าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ คือทาสกินแคร์โชว์ด้วยอ่ะ แต่แบบ จะวกกลับไปก็ไม่ได้ อ่ะ งั้นเริ่มใหม่เลยละกัน ก็คือห่างหายไปนานเลยนะคะ สำหรับคลิปของแป้งคือไม่ได้ทำเลย เนื่องจากว่าสามีนะคะ ก็คือ work from home เวลาสามี work from home เนี่ย มันก็จะแบบ คือไม่สะดวกต่อการอัดคลิปนะคะ วันนี้ก็คือสามีไปออฟฟิศนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปซะหน่อย เพราะห่างหายไปนานเลย โดยหัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องว่า ชื่อโบรานะคะ ได้มาได้อย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าถ้าคนที่แบบบางคนก็รู้เนาะ บางคนก็ไม่รู้ อย่างบางคนที่ไม่รู้เนี่ย บางทีแป้งอะเคยแบบโพสต์ Facebook เคยเล่าเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้ว แต่อย่างบางคนอาจจะแบบเพิ่งมาเป็นรู้จักกันก็เลยไม่รู้ แต่ว่า เอ้ย ทำไมอีนี่มันถึงใช้ชื่อโบรา ทำไมทุก account ใช้โบราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีที่มาค่ะทุกคน แป้งไม่ได้ตั้งมันขึ้นมาลอยๆนะคะ ก็คือมันจะมีช่วงที่ตอนนั้นอะ ปิดเทอมตอนปี1 ตอนแป้งอายุ 18 เนี่ยมันจำได้ว่าแป้งอะเริ่มดู Full House สะดุดรักที่พักใจ จำได้แม่น แล้วแบบชอบมาก ตอนนั้นเรนกับซองเฮเคียวนะคะ เล่น ชอบมาก ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ ทำไมแบบ สำเนียงการพูดถึงกระปุกกระปิกกระมุกกระมิกอะไรอย่างนี้ ชอบ รู้สึกชอบภาษานี้นะคะ ซึ่ง เราก็เลยแบบ ตอนที่เราทำงานที่ Toys R Us ตอนนั้นเป็นพาร์ทไทม์นะคะ ช่วงปิดเทอม เราก็เลยเดินขึ้นไปซื้อหนังสือที่ร้านนายอิน เพื่อแบบภาษาเกาหลีเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มาอ่านทุกคืน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดก่อนนอน แป้งอะมีความรู้สึกว่าภาษาเกาหลีมันไม่ได้ยาก เนื่องจากว่า พยัญชนะและ พยัญชนะและ วรรณยุกต์มันน้อย มันก็เลยไม่ได้ยากสำหรับแป้ง ซึ่งแป้งอะเคยมีความคิดที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะแป้งมีเพื่อนเป็นลูกครึ่งเกาหลี เอ้ย มีเพื่อนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นชื่อยูมิ ซึ่งจะให้มาม่ายูมิสอน ซึ่งพอกางออกมาปุ๊บมีแบบคันจิคาตาคานะเยอะแยะ เลิก ไม่เรียน มันเยอะแล้วมันยากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบภาษานะ แต่แบบไม่ได้ทำได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจแบบ เรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเอง เพราะว่าตอนนั้นน่ะจะให้ไปแบบ ไปลงคอร์สอะไรจริงจังเราก็ไม่มีเงินนึกออกปะ และทีเนี้ยแป้งก็เลย พอมันก็จะมีแบบบทพูดอะไรให้เราแบบ อันยองฮาเซโย ชอนึน พังกับซิบิดา นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนแป้งทำงาน Toys R Us ก็คือเจอเด็กผู้ชายคนนึงซึ่งเขาผมหยิกหน้าตาเนี่ยดูรู้เลยว่ามาจากเกาหลีแน่นอน 100% เราก็วิ่งเข้าไปเลยคุยกับน้องเขา อันยองฮาเซโย บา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  น้องคือยืนแบบ เหม่อ แล้วก็วิ่งหนีไปเราก็เอ๊ะ เราพูดไม่ถูกปะวะไม่พูดตรงไหนวะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร จนอีกอาทิตย์นึงถัดไปเขาพาพ่อพาแม่พาน้องเขามา หมดเลย4คน แม่เขามาบอกเราว่าเป็นภาษาอังกฤษนะแม่เขาบอกเราว่าลูกชายเขากลับไปแล้วเล่าให้เขาฟังว่ามีนูน่าคนนึงอ่ะ คุยภาษาเกาหลีกับเขานูน่าพูดภาษาเกาหลีได้ยังไงอบมาคือแบบนูน่าน่าจะเป็นคนไทยแต่ทำไมพูดภาษาเกาหลีกับเขาได้ ซึ่ง เด็กผู้ชายจะเรียกพี่สาวที่เป็นผู้หญิงเรียกว่านูน่านะคะถ้าเด็กผู้หญิงเรียกพี่สาวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเรียกว่าอนนี่นะคะ มันจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่ง แม่เขาอะก็เล่าให้เราฟังเราก็บอกว่าอ๋อเราอะแบบชอบเกาหลีเราก็เลยแบบไปซื้อหนังสือมาอ่านแล้วก็เห็นว่าน้องเป็นคนเกาหลีเราก็เลยไปพูดกับเขาเราไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างงี้ ซึ่งกลายเป็นว่าแม่กับ ตัวแม่กับพ่อเด็กอะคือประทับใจแล้วคือเราก็ถามเขาว่า แบบมาเที่ยวเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้เราฟังว่าคือเขาอะคือตัวพ่อเนี่ยเป็นโอป้าเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแห่งหนึ่งต้องถูกย้ายมาประจำที่กรุงเทพเนี่ยแบบ5ปี ซึ่งเขาเพิ่งมาเลย ไม่กี่เดือนไม่ถึงเดือนอะเราก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครไม่มีคอนแทคอะไรแต่ว่าที่ทำงานก็คือเช่ารถมีรถให้มีที่พักให้ซึ่งความบังเอิญก็คือที่พักเขาอยู่ติดกับ ตึกของยูมิ ที่แป้งไปประจำอยู่แล้ว นะคะเราก็เลยพาเพื่อนขนเพื่อนไปรู้จักกับเขาซึ่งเพื่อนแป้งหลายคนมากเพื่อนสนิทที่รู้จักครอบครัวนี้นะคะ ก็ วันนั้นเขาถามว่าเราชื่ออะไรแป้งก็บอกว่าเราชื่อแป้งซึ่งเขาก็เรียกแบบแป้ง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 อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกไม่ได้แป้งก็เลยเฮ้ยถ้างั้นแบบ อยู่ตั้งชื่อให้เราหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จะได้เรียกง่ายเป็นภาษาเกาหลีเพราะเราอะเรียนเกาหลีมาเราก็แบบอยากมีชื่อเกาหลีอยู่แล้วนึกออกปะ ขอทาขนตาแป๊บ แล้วทีนี้ โอป้าก็เลยแบบบอกว่า ถ้างั้นชื่อโบราไหมล่ะ เราก็เลยถามเขากลับไปว่า โบราแปลว่าอะไร ซึ่งเสื้อแป้งอะใส่ชุดทำงานอะมันจะเป็นเสื้อกั๊กของไทยอาร์ตอะคือมันเป็นประมาณมันเป็นสีม่วง ม่วงแบบ ม่วงน้ำเงินน้ำเงิน โอป้าเขาก็เลยชี้มาที่เสื้อเราแล้วพูดว่า เนี่ยแหละแปลว่าสีม่วง เสื้อที่ใส่อยู่อะ เราก็บอกเออ ชื่อก็น่ารักดีเนาะแล้วแบบ ชื่อก็น่ารักดีแล้วก็เป็นสีที่เราชอบด้วยคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบสีชมพูกับสีม่วงถึงหน้าจะไม่ให้ก็ตามนะคะคือเราชอบสีนั้น เราก็เลยแบบเออเพราะดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาที่คนเกาหลีเขาเรียกแป้งเขาจะเรียกว่าโพราโพราโพราอย่างเงี้ยแต่ว่า คือตัวอักษรเกาหลีมันจะออกเสียงได้2ตัวนะคะซึ่งตัวเนี้ยออกได้ทั้งบอใบไม้แล้วก็พอพานใช่มันก็จะเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่า คนทั่วไปก็จะเรียกโบราโบราอะไรอย่างเงี้ย ความหมายก็คือแปลว่าสีม่วงนะคะ purple แปลว่า purple นะคะ และทีนี้ เขาก็บอกว่าเนี่ยลูกเขากลับไปเล่าให้เขาฟังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบประทับใจเขาก็แบบเหมือนชวนไปบ้านซึ่งตอนนั้นเราก็แบบได้คลุกคลีกับครอบครัวเนี้ยเยอะมากคือแบบกลายเป็นว่าสนิทกันไปเลยคือเวลาวันนี้เขาแบบว่าไปธุระอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่รู้จะฝากลูกไว้ที่ใครเพราะลูกเขาคนนึง8 ขวบคนนึง4 ขวบยังเล็กใช่ป่ะ เขาก็คือแบบจ้างเราเว้ย ให้เราแบบช่วยดูแลลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบเหมือนให้เราอ่ะอ่านหนังสือลูกเขาเพราะเขาบอกว่าเออถ้าโบราจะแบบ เรียนอยากเรียนภาษาเกาหลีอ่ะโบราต้องแบบเรียนหนังสือของน้องผู้หญิงชื่ออีรูรี่นะคะแล้วก็น้องผู้ชายชื่ออีมินซอกนะคะแซ่อี เขาก็บอกว่าเออต้องแบบเรียนหนังสือของลูกเขาซึ่งหนังสือเขาอะมันน่ารักมาก คือน้องเนี่ยเรียนนานาชาตินะคะ แต่วันนี้เขาจะต้องซื้อหนังสือภาษาเกาหลีเพื่อมาสอนให้ลูกเขาพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยเพราะลูกเขาถูกย้ายมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย พอแป้งไปเปิดหนังสือใช่ป่ะคือแบบ คือหนังสือเกาหลีมันน่ารักมากจริงอะ อย่างแบบ สมมุติเขาจะบอกว่าเออ winter เนี่ยคือสัญลักษณ์ตัวไหนฤดูหนาวอะสัญลักษณ์คือตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย winter อะเขาก็จะเขียนเป็นแบบไปวาดรูปเป็นแบบ snowman อะเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าคือเหมือนเราอะถ้าจะอยากเรียนอะคือเหมือนเราอะเพิ่งหัดเริ่มต้น ที่จะแบบเรียนรู้ภาษาก็คือต้องทำตัวเหมือนแบบเหมือนเป็นเด็กอะ ต้องทำตัวเหมือนแบบเป็นเด็ก เพิ่งเริ่มเรียนหนังสืออะก็คือให้คุยกับลูกเขาซึ่งมันก็จริงเว้ยคือลูลี่เนี่ยก็คือเหมือนเพิ่งเริ่มพูดเลยเพราะน้องเพิ่ง4 ขวบก็เหมือนเด็กกับเด็กคุยกันอะนึกออกปะเออคำศัพท์บางคำน้องก็จะไม่ได้พูดยาวอะเพราะน้องเพิ่งพูดได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนเออเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วแบบ ออนนี่ก็แบบเอาหนังสือมาให้อ่านเยอะมากทำกับข้าวให้กิน ออนนี่ก็บอกว่าเออโบราถ้าแบบอยากกินอาหารเกาหลีอะไม่ต้องไปแบบโคเรียนทาวอะไรอย่างงี้นะมันแพงมากซึ่งจริงแบบ ออนนี่ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งแป้งจะบอกว่า skill การทำอาหารเกาหลีของแป้งส่วนหนึ่งที่ได้มาคือได้มาจากออนนี่เลยนะคะออนนี่เป็นคนสอน นะคะแล้วก็ คลุกคลีกันอยู่นานมากแล้วแบบเหมือนพอแป้งเริ่มจะเรียนจบ ก็แล้วก็เริ่มทำงานก็เริ่มยุ่งใช่ไหมก็บางทีก็เริ่มห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มีอยู่วันหนึ่งก็โอนนี่โทรมา โอนนี่โทรมาแล้วก็บอกว่าแบบ เออโบราแบบว่างไหมมากินข้าวกับโอนนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแป้งก็เลยไป พอไปเสร็จใช่ป่ะ ออนนี่ก็เล่าว่าแบบเออเดี๋ยวเขาจะต้องกลับแล้วนะเพราะว่าเนี่ยมันแบบ ครบกำหนด5 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แป้งก็เอ๊ะทำไมแบบมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อตอนนั้นเรารู้จักเขาตอนอยู่ปี1ตอนนี้เราทำงานแล้วก็คือเวลาก็คือผ่านไป5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้อ่ะเขาก็แบบเหมือนเตรียมของขวัญมาให้เรา คือข้าวเนี่ยเขาก็เลี้ยงเรานะ เป็นอาหารเกาหลีนั่นแหละ ก็ไปกินกับลูกเขา4คนเว้ย แล้วเขาก็มอบของขวัญให้เราคือเป็นสร้อยมุก แต่แป้งจำไม่ได้แล้วว่า มันน่าจะแบบไปกับบ้านที่ไฟไหม้แล้วอะตอนนั้นแบบเก็บดีเหมือนกันอะไรเงี้ย เก็บอย่างดีเลย แล้วเขาอะก็เขียนที่อยู่ติดต่อให้เราว่าเขาอยู่เมือง คือจำไม่ได้แล้วอะ แล้วเขาก็ให้อีเมลด้วย ซึ่งแป้งก็ทำหายไปแล้ว คือจริงๆแล้วอะจะบอกว่าตอนนี้อยากติดต่อเขามากเลยนะ แต่แบบ ไม่รู้จะติดต่อทางไหนอะ เคยคิดว่าแบบจะโพสต์รูปลงไปในโซเชียล แล้วก็ให้แบบคนเกาหลีช่วยตามหา แต่เราก็รู้สึกว่า คือ เราไม่อยากโพสต์รูปเขาลงไปในโซเชียลอะ คือเกาหลีค่อนข้างแบบว่า ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาอะไรแบบ คนทั่วไปได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อนนี่อะมอบสร้อยมุกอันเนี้ยให้ แล้วก็เหมือนเขียนแบบจดหมายอะให้ แล้วก็ร้องไห้ นางร้องไห้ แล้วนี่ก็เลยแบบ เอ้ย อนนี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาอะ คิดไปถึงวันที่แบบ เขาอะมาอยู่ที่นี่อะ ครั้งแรกอะคือเขาไม่มีเพื่อนเลย แป้งอะเป็นเพื่อนคนแรกของเขา โบราเนี่ยเป็นเพื่อนคนแรกของเขาเลย แล้วก็คอยช่วยเหลือเขาหลายอย่างมาก เพราะว่าเขาอะพูดภาษาไทยไม่ได้ บางทีอะเขาต้องติดต่อกับ นู่นนี่นั่นอะคือเขาพูดไม่ได้อะเขาก็เหมือนอธิบายให้เรา เราก็แบบภาษาอังกฤษงูๆปลาๆเนาะ แต่ว่าเราก็ช่วยเหลือเขาได้อะไรเงี้ย เขาก็แบบรู้สึกว่าแบบ ซาบซึ้งใจอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ร้องไห้ใหญ่เลยเว้ย แบบร้องไห้หนักมากเลย อีนี่ก็เลยร้องไห้ตามไปเลยจ้า คือแบบ ก็มานั่งคิดว่าแบบ เออว่ะ เรารู้จักกันมา5ปีแล้วเหรอวะ อะไรเงี้ย แล้วแบบ เอาจริงเป็นคนที่ไม่น่าจะแบบมารู้จักกันได้ นึกออกปะ ตอนนั้นแป้งอายุ 18 อ่อนนี่น่าจะอายุประมาณแบบ 30 ปลายอะ เพราะลูกเขา8ขวบแล้วอะ เอานี่น่าจะประมาณ 36 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ โอปป้าก็คือจริงๆอะมีอายุแล้วอะ แบบ แต่โอปป้าดูดีมาก เป็นผู้ชายเกาหลีที่ไม่เหมือนผู้ชายเกาหลีคือหล่อ แล้วก็สูง หน้าตาแบบดีเลยอะ เป็นดาราได้อะ ซึ่งแบบเราก็ไม่คิดว่านึกออกปะ แม่งอยู่ดีเราจะไปรู้จักแบบ ครอบครัวเกาหลีนี้ได้ยังไง แล้วเขาก็แบบให้เกียรติเรานะ เขาก็แบบดูแลเราแบบดีอะ เหมือนเราเป็นเพื่อนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบร้องไห้แล้วเขาก็แบบเหมือนพรั่งพรูมาว่าแบบ เขาอะประทับใจมาก นึกถึงวันแรกที่มาแล้วแบบ ไม่มีเพื่อนเลย ก็มีแต่โบราที่แบบคอยช่วยเหลือเขา จะติดเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบก็หาให้เขา อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาอยากติดเครื่องกรองน้ำอะ ก็แบบหา คนที่ติดเครื่องกรองน้ำอะไปให้เขาได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เหมือนนึกย้อนกลับเนี่ย วันนี้นั่งย้อนกลับไปก็รู้สึกดี แต่แบบ ไม่รู้จะติดต่อเขายังไงวะทุกคน ถ้าใครแบบมีวิธีอะ ช่วยบอกหน่อยได้ป่ะอยากคุยกับเขาอะเพราะว่าณวันนี้อะลูลี่อะอีลูลี่อะจาก4 ขวบวันนั้นน่าจะโตเป็นสาวแล้วอะ อยากรู้ว่าแบบ น้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้น้องจะจำเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือแป้งอะพยายามตามหา เขาในโซเชียลทั้งแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือ หาไม่เจออะ คือคนเกาหลีชื่อนามสกุลเขาคล้ายๆกันอะ มันแล้วก็แบบน้องคงโตมากแล้วอะแต่แป้งอะจะมีรูปเขาตอนเด็กที่ถ่ายด้วยกันอยู่ใน Facebook ทุกคนลองไปเปิดดูได้น่าจะอยู่ในอัลบั้ม Once Upon a Time อะอันนั้นแหละจะเป็นแบบแป้งจะลงรูปเขาไว้เขาน่ารักมากเลยนะสองพี่น้องอะ น่ารักสุดๆนี่แหละค่ะ มันก็เป็นที่มาว่าชื่อโบราได้มาได้ยังไงก็คือได้มาจากครอบครัวเกาหลีครอบครัวนี้แหละ ที่เขาเป็นคนตั้งให้แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ภาคภูมิใจในชื่อนี้มาก จนแบบแทบจะเปลี่ยนเป็นโบราอยู่แล้วแทบจะไม่ได้ชื่อแป้งแล้วอะ ก็คิดว่าก็คงจะใช้ชื่อนี้ต่อไป แล้วก็น่าจะเป็น โอกาสที่ดีถ้าหาครอบครัวนี้เจอคือเขาไม่ได้อยู่โซลนะ แต่แป้งจำไม่ได้ว่าเขาอยู่คอชังหรืออยู่ ฮันยังหรืออยู่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่พูดไปอ่ะ อยากเจอมากทำไงดี ไปเกาหลีทุกครั้งนะก็ยังนึกถึงเขาอยู่เลยเนี่ยเรื่องมันก็ผ่านมา หลายปีแล้วอะยังจำได้อยู่เลยอะ คือทุกวันนี้แป้งอายุ34แล้วอะ แล้วเวลาเราแบบคือทุกวันนี้เรายังชอบเกาหลีอยู่อะเราก็เลยแบบชอบนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนปาร์คโบราปาร์คมาได้ยังไงนะคะ ง่ายๆก็คือเราชอบคนไหนเราก็เอาแซ่เขามาใส่เลย <laughs> ตอนนั้นคือชอบมิกกี้ยูชอนมิกกี้ยูชอนชื่อจริงชื่อปาร์คยูชอนนะคะที่ทุกคนเห็นว่า เขามาช่วยพี่เปิ้ลนาคอนขับเจ็ตสกีช่วยเหลือน้ำท่วมคนนั้นเลยค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ก็คือมาอยู่ไทยแล้วค่ะ สมัยก่อนนี่คือกว่าจะเจอนี่คือได้กว่าจะเจอได้นี่คือโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็น ดูทุกวันนี้สิมาง่ายมาก น้องสาวแป้งคือเจอแบบมาเปิดเลขมาเปิดบัญชีที่แบบทองหล่ออย่างเงี้ย ง่ายมากสมัยก่อนเจอยากมากทุกคนแล้วก็ไม่ได้มี Facebook ไม่ได้มีอะไรแบบเนี้ย ยากมากเหนื่อยยากนะคะ นั่นแหละคือเขาอะแซ่ปาร์คเขาชื่อปาร์คยูชอนนี่ก็เลยเอามาตั้งปาร์คโบลาจบ ใครชอบพระเอกคนไหนเราก็แซ่ตามนั้นแหละค่ะไม่ต้องคิดเยอะ แล้วแป้งก็รู้สึกว่าพอมันเป็นปาร์คโบลาเงี้ยมันก็ match รู้สึกแบบมัน match ดีอะไรเงี้ย ก็เลยอันนี้ก็น่ารักดีอะไรเงี้ย คิดเอง อันนี้คิดเอง คืออย่างตอนแรกจะแบบอ่ะใช้แซ่อ่อนนี่ได้ไหมเขาแซ่อีใช่ไหมบ้านนั้นอะ ก็จะเป็นแบบอีโบลาอีโบลาคือที่เกาหลีมันก็มีแต่แบบที่เมืองไทยก็จะกลายเป็นอีโบลาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอาแซ่ปาร์คดีกว่า หรือจะแบบคิมก็ได้แต่ตอนนั้นคือแบบ ต้องแซ่ปาร์คเท่านั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นแซ่นี้ไป นี่แหละค่ะทุกคน พอทุกคนได้ฟังแล้วก็จะเรียกว่าอะไรก็ได้ เรียกโบลาก็หันนะคะ เรียกแป้งก็หันเหมือนกัน ซึ่งชื่อโบลามันก็น่ารักดีมันก็เป็นที่มาของการแบบเอามาตั้งชื่อแบรนด์ต่างๆของแป้ง ที่ผ่านมานะคะ มันก็ดูไม่เหมือนใครดี กำลังคิดอยู่ว่าจะไปจดลิขสิทธิ์ชื่อนี้ดีหรือเปล่า จดเพื่ออะไรวะ ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย แต่ทุกคนก็มีชื่อเกาหลีได้นะคะ ใครที่แบบ ชอบ ดารานักร้องคนไหนเราก็ชื่อเราก็เอาเหมือนเขาไปเลยค่ะเราจะได้สวยเหมือนเขาแค่นั้นเองไม่ยาก แต่ถ้าแบบ advance หน่อยเราก็แบบ อยากได้ชื่อความหมายนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปหาได้ ไปหาความหมายได้ว่าแบบชื่อนี้แปลว่าอะไร หรือ อยากแบบอย่างเช่น อยากชื่อผีเสื้อ อยากมีความหมายเป็นชื่อเป็นผีเสื้ออย่างเงี้ยก็ตั้งได้ก็ชื่อนาบีอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะตอนนั้นน่ะ จะบอกว่าอ่อนนี่อ่ะ ก็คือแบบตั้งชื่อให้เพื่อนแป้งเยอะมาก เพราะแบบเหมือนทุกคนก็แบบชอบไปเล่นกับครอบครัวนี่แป้งพาเพื่อนไปรู้จักอ่อนนี่เยอะมากเลยนะ หลายคนมากเยอะมาก หรือใครที่มีชื่อแบบว่า ความหมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายให้อ่อนนี่ฟังแล้วอ่อนนี่ก็จะแปลเป็นภาษาเกาหลีให้ซึ่งถ้ามันเพราะอย่างเงี้ย คนนั้นก็จะได้ชื่อนั้นไป เหมือนเป็น challenge อันนี้ต้องรอมันแบบหายร้อนก่อนอะคือจะบอกว่าเนี่ย แป้งอะไปตัดผมใช่ป่ะเพราะปกติเป็นคนแบบชอบเล็มผมมากคือไม่ชอบแบบสางปุ๊บแล้วติดคือเนี่ยชอบสางแล้วแบบ เนี่ยมือออกมาอย่างเงี้ย ก็ชอบแบบไปเล็มผมเว้ยตัดปลายแบบผมแห้งเสียแตกปลายอย่างเงี้ยเอาออกมาเลย แล้วก็แบบเหมือนมีช่วงนึงอะแบบตรงเนี้ยมันมันมากเนื่องจากว่าแบบเหมือนใช้แชมพูที่มีซิลิโคนใช่ป่ะ ก็เลยไปเจอแชมพูตัวหนึ่งของ Common Ground มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเป็นแชมพูออร์แกนิก เขาบอกว่าเขาเป็นแชมพูออร์แกนิกเนี่ย ก็เลยลองซื้อมาใช้ ซึ่งตอนนั้นมันแป้งไปซื้อจากท็อป เอ้ย บิลล่า เอามาใช้ มันดีมากทุกคน คือแบบผมแบบดีอะ ไม่มันอะ แล้วแบบเนี่ยแป้งชอบเวลาแบบผมมันแบบอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย แล้วแบบเรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ปะ คือมันลอนไม่ติดเว้ย ทุกคนจะเห็นว่าเวลาแป้งทำลอนอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้นานเลยใช่ปะ ปกติแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะผมมันเสียไง แต่ตอนนี้คือปัญหาคือลอนแล้วแบบอย่างเงี้ย มันจะคลายเร็วมากเลยนะ พอถึงตอนเย็นปุ๊บมันจะแบบเหมือนจะตรงเลยอะ มันจะคลายลอนคลายเร็ว เพราะว่าผมมันสุขภาพดีเกินไปว่ะทุกคน ทำยังไงดีวะ ต้องไปทำสีไหม คือผมดีก็ดัดไม่อยู่ งงมาก ก็ทาปากหน่อย ไง เฮ้ย ยังไม่ได้นี่เลย ไฮไลท์ ไฮไลท์ ต้องไฮไลท์ด้วย นี่ ไฮไลท์กรุบ ช่วงนี้บ้าสกินแคร์เกาหลีมาก จากคำแนะนำของแม่ก้อย เดี๋ยววันไหนจะมาทาให้ดูว่าแบบกลางคืนทาอะไร ตอนเช้าทาอะไร ซึ่งหน้ามันดีขึ้นจริงเว้ยทุกคน หน้ามันดีขึ้นจริง เสร็จแล้ว นี่แหละค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนี้แหละ อยากเล่า ก็เลยเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปมาให้ได้มากที่สุด ถี่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คือถ้าใครเหงาๆนะคะ ไม่รู้จะคุยกับใครก็มาดูคลิปนี้ได้ค่ะ มาดูช่องแป้งได้นะคะ ก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ เฉื่อยแฉะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย。